วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม ติงกริงกิงกุงกิงกุงกิงกุงกริงกุงกิงกุงกิง ติงกรุงกิงกุงกิงกุงตงกริงกิงกุงกุงกิง โอ้นี่มันนาฬิกาปลุกนี่นา โอ้ย ทำไงดีเนี่ยตื่นเช้าแม่ อะไรจ๊ะ ลงมาด้วยนะ ได้พ่อไปอาบน้ำก่อนเลยเดี๋ยวแม่ไปแปรงฟัน พูดเบาๆ ไป ฮึด เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เฮ้ย ว้ายตายละพ่อใส่ เฮ้ยโอเค หนูแม่เอาเสื้อพ่อไปซักก่อนนะ โอเค ซักแป๊บนึงเดี๋ยวก็เสร็จ พ่อไปอาบน้ำก่อนเลย ไป แม่ไปแปรงฟัน โอ้ ง่วงนอน ติ๊กจุกจัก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 เอติ๊กจุกจัก เสร็จแล้ว บ้วนปากสักหน่อย เดี๋ยวไปล้างแปรงตรงห้องครัว ติ๊กตุงกระตักโอเค เสร็จแล้ว เอ๊ะซักผ้าเสร็จยังเนี่ย อ๋อเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปตากเดี๋ยวค่อยเอาไปตากแล้วกัน บิดบิวไว้ตรงนี้แหละ เสร็จแล้ว พ่ออาบเสร็จยัง โอเคน่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคเอาเปลี่ยนชุดไป ฮึด เออ โอเคไปเก็บไปปลุกพวกลูกๆด้วยแหละตี 5กว่าแล้วเดี๋ยวแม่ไปทำอะไรให้เสร็จสรรพก่อนนะ โอ้ยลูกเรา เปิดผ้าม่านก่อน นี่ลูก อุ้ย6 โมงนี่นา อาบเสร็จแล้ว ฮึดโอ้ยเจ้ย ตื่นลูกลูกตื่นยังนี่มัน6 โมงกว่าแล้วแม่ เราจะสายกันไหมเนี่ยนั่นนะสินี่ทีก้านิชาตื่นแล้วลูก ทีก้ายังไม่อยากไปโรงเรียนเลยตายังลืมไม่ขึ้น พี่นิชาก็เหมือนกันแม่ นอนอยู่กำลังหลับสบายแอร์กำลังเปิดที่สำคัญตาลืมไม่ได้แล้วหลับตานอนอยู่สบาย เฮ้ยนิชาทีก้าลูกตื่นแล้วเนี่ยมันกี่โมงแล้วเนี่ย7 โมงเหรอไม่น่าใช่น่าจะตี 5ขอรับอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่ โอ้ยหลับสักอะไรนิดนึงตอนเนี้ยมัน6 โมงแล้วจะครึ่งแล้วเนี่ยน้องหนูหนูจ๊ะลูกรู้ไหมว่าในเมือง Toca นะมันแป๊บแป๊บผ่านไปเร็วมากเลยนะ1 ชั่วโมงในเกม Toca เนี่ยเหมือน1 นาทีเลยล่ะ ลูกๆจ๋ารีบตื่นจะได้ไปโรงเรียนวันนี้วันแรกเลยนะจะได้ไปเจอเพื่อนๆเจอคุณครูเขา แม่ขอนอนหลับต่อ นี่รีบตื่นไปอาบน้ำแปรงฟันซะ ไม่ต้องอาบหรอกโอ้ยลูกเรา นี่ลูกเดี๋ยวมันไปอาบน้ำก็ต้องใช้เวลากี่นาทีแปรงฟันใช้เวลากี่นาทีคะลูกรีบตื่นแล้ว แม่พูดมาเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย แม่ไปดูในคอมก่อนโอ้ตายแล้วจะ7 โมงแล้วเนี่ย ลูกตื่นแล้ววันนี้วันแรกไปโรงเรียนอย่าไปสายนะสว่างเจิดจ้าแล้วเนี่ยเปิดลืมตาขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งนอนค่ะคุณลูก โอ้ยตื่นตื่นตื่นพ่อบอกให้ตื่นก็ลืมตาขึ้นมาไออาบน้ำแปรงฟันเดี๋ยวนี้ โอ้โห หลับตาทำไมลืมตาสิคะลูก อ๋อ ไปเลยไปอาบน้ำแปรงฟันเลยมันจะสายแล้วเนี่ยลูกดูเวลาหรือยัง อาจารย์แม่ตายแล้วตายแล้ว ใคร ไม่ใช่เวลามันจะสายจริงแล้วแม่มันไม่ใช่จะสายอย่างเดียวมันสายแล้วไหนจะต้องขับรถไปรถติดอีกไปถึง8 โมง 9 โมงเลยไหมเนี่ยลูกโอ้ยแม่ตื่นมา5 ตี 5เนี่ย โอ้ย แล้วทำไมแม่ไม่ปลุกหนูตั้งแต่แรก ใช่ใช่ใช่ ก็แม่ปลุกหนูไปตั้งนานแล้วเนี่ย <coughs> เจ็บคอแล้วจะเบ่งเสียง เรียกกับลูกอะ เจ็บคอ เออ นี่ลูกๆรีบเลยรีบไปอาบน้ำแต่งตัวซะ โอ้แม่ ไปเลยไม่ต้องมาโอ้แม่เถอะไป ชุดนักเรียนหนูยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะ แต่ซื้อในชีวิตจริงแล้วนะ อ๋อแต่ในเมืองตัวกลางไม่ได้ซื้อเลยอะน่าจะฟิตน่าดู น้องพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ ตายแล้วมันสายมานานแล้วเนี่ย พี่ก็ต้องรีบแปรงฟันซะแล้วไปโรงเรียนไม่ทันแน่เลย เอ๊ะใครโทรมา ว้ายคุณครูโทรมาตายแล้วตายแล้วลูกเราสอบผิดสอบตกแล้วไง <coughs> สวัสดีค่ะคุณครูคะ มีอะไรเหรอคะ ทำไมน้องนิชาเนี่ยมาช้าจังเลยคะตอนนี้นี่เรียนกันไปหมดแล้วนะคะ เอ๊ะ เรียนกันไปหมดแล้วเหรอคะคือลูกฉันไปอาบน้ำอยู่อะค่ะ ทำไมลูกคุณไปอาบน้ำนานขนาดนี้ฮะคะคุณขาคุณผู้ปกครองคะ คือคุณผู้ปกครองคะคุณหนึ่งเขาเรียนไปหมดแล้วนะคะคุณมาสายมากเลยนะคะนั้นคุณรีบๆมาโรงเรียนหน่อยนะคะเพื่อนคนหนึ่งเขาเรียนกันไป เกือบจบหนึ่งคาบแล้วนะคะ เอ๊ะโอ้ยลูกแล้วมาโรงเรียนวันแรกก็ตื่นสายเลยเชียวนะไม่ได้เรียนตั้งคาบแรกเนี่ยลูกเรา ค่ะคุณครู ค่ะ นั้นเดี๋ยวฉันจะรีบให้ไวเลยนะคะ โอเคค่ะ โอ้ยลูกเราเนี่ยอาบน้ำก็นานนะตื่นก็ช้าเมื่อคืนนอนก็เร็วนะแต่ทำไมตอนเช้านี่ตื่นช้าช้าโอ้ยลูกเราวันนี้ไม่ต้องไปเรียนหนังสือแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้เรียนตั้งหนึ่งคาบเนี่ย โดดเรียนวิชาไปหลายคาบเลยเอ้ยหนึ่งคาบเลย โอ้ยลูกเรา นี่แม่อย่าเพิ่งโมโห ทำไมล่ะโมโหสิลูกเราไม่ได้เรียนหนึ่งคาบไปแล้วนะ โอ้ยตื่นก็สาย ก็เธอไม่ปลุกก็สิ ฉันปลุกแล้ว <coughs> ฉันปลุกจนเสียงฉันจะแหบปะเนี่ย โอ้ยไม่แหบหรอก ก็แน่ไงฉันเสียงแหบอยู่เนี่ยเออห่วย โอ้ยเหนื่อย แม่ชุดนักเรียนหนูอยู่ไหน แม่ทำโกรธหน้าโกรธทำไมอะแม่โกรธลูกสิตื่นก็สายครูก็โทรมาบอกแล้วเนี่ยให้รีบมา โอ้ยครูโทรแม่ใจครูโทรมาใจแม่จะไปตะตุ่มเนี่ย โอ้ยไม่เห็นต้องเป็นไรเลยแม่ เปลี่ยนชุดก่อนนะ เอ้าดินสอก็ยังไม่ได้ใส่ยังเลยแม่ขี้เกียจ โอ้ยลูกเรา หนังสือ โอเคแม่หนูไปโรงเรียนก่อนนะ โอ้ยลูกไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วมั้งเนี่ยหนูไม่ได้เรียนไปหลายคาบแล้วนะลูกเข้าใจไหมโอ้ยไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ววันแรกนี่มันตื่นสายพอดีเลย เอ๊ะ เย่ไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรแม่แค่ประชด ไปเลยไปเรียนเลยไปไปไปแม่พาไปส่งเลยว้าไปเอง โอ้ยคุณผู้ชมคะนิชากับทีก้าเนี่ยมาวันแรกไปโรงเรียนเนี่ยก็สายซะแล้วนะคะทุกคน โอ้ยแม่จะโมโหแล้วมันก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย คุณผู้ชมคะใครไปโรงเรียนตื่นเช้ามากันกี่โมงนะคะเวลาไปโรงเรียนเนี่ย บอกมาด้วยนะคะ แม่นี่ตื่นตี 5ส่วนลูกตื่นตี 5 ตี 5:30ค่ะแต่ทำไมวันนี้นิชากับทีก้าตื่น7 โมงจะ8 โมงแล้วเนี่ยนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอ้ยลูกเรา